สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS เวอร์ชัน RC ที่ย่อมาจาก Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายมาให้อัปเดตกันแล้วครับ ก่อนที่จะปล่อยเวอร์ชันเต็มในสัปดาห์หน้า ถ้าไม่มีอะไรเลื่อน เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS Beta สุดท้าย ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 17.2 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้ รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 17.2 Beta 4 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 17.2 RC บน iPhone 14 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อย ส่วน Multi Core ลดลงพอประมาณ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมาก จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 14 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอ burn ได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 14 Pro Max ปรากฏว่า iOS 17.2 RC สูบแบตเตอรี่เฉยเลยครับ โดยใช้ไปถึง 10% หรือ 90% ในขณะที่ Beta 4 ใช้ไป 6% หรือ 94% ต้องส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อรีบแก้ไขกันด่วนๆแล้วครับ การอัปเดตเป็น iOS 17.2 RC บน iPhone 14 Pro Max ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และติดตั้งเบต้าอยู่ แนะนำว่าข้ามเวอร์ชันนี้ไปก่อนดีกว่าครับ รอดูผลการทดสอบตัวเต็มในสัปดาห์หน้าแล้วค่อยตัดสินใจอัปเดตดีกว่า มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารีวิวและทดสอบให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ